เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไม Project Manager เก่งๆ หลายคน ถึงผันตัวไปเป็น Scrum Master เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางนี้กันแบบหมดเปลือกเลย ว่าจะต้องปรับตัวและเรียนรู้อะไรบ้าง ถ้าใครที่เป็น Project Manager อยู่แล้วกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆ นะครับ การเปลี่ยนไปเป็น Scrum Master นี่อาจจะเป็นคำตอบเลยก็ได้นะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเริ่มยังไงให้ work ที่สุด จุดที่แตกต่างกันแบบชัดๆ เลยนะครับ คือเรื่องของมุมมองเนี่ยแหละครับ จากเดิมที่ PM จะโฟกัสที่ตัวโปรเจกต์กับไทม์ไลน์เป๊ะๆ Scrum Master จะเปลี่ยนมาโฟกัสที่ทีมเป็นหลักเลยทำยังไงให้ทีมทำงานได้ดีที่สุด เพื่อส่งมอบมูลค่าออกไปให้ได้เร็วที่สุด คือมันเปลี่ยนจากคุมงานมาเป็นหนุนทีมนั่นเองครับ เอาละครับ เรื่องแรกเลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของ mindset หรือว่ากรอบความคิดครับ เพราะการจะเป็น Scrum Master ที่ดีได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ไปเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทตัวเองเลย จากผู้กำกับที่คอยสั่ง มาเป็นผู้สนับสนุนที่คอยช่วยเหลือทีมอยู่ข้างหลัง ใช่เลยครับ อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าไว้เลย คือเราต้องเปลี่ยนความคิดจากที่ยึดติดกับแผนเป๊ะๆ มาเป็นการพร้อมปรับตัวและทำงานร่วมกัน หัวใจของมันคือความยืดหยุ่น คือต้องพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ยึดว่าแผนที่วางไว้ตอนแรกต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป คำว่าผู้นำแบบผู้รับใช้หรือ servant leadership เนี่ย ฟังดูอาจจะแปลกๆ นะครับ แต่มันง่ายๆเลยก็คือ เป้าหมายหลักของเราไม่ใช่การสั่งงาน แต่เป็นการเข้าไปถามทีมว่า มีอะไรให้ช่วยไหม หน้าที่ของเราคือเคลียร์ทางให้เขาครับ ขจัดอุปสรรคทุกอย่างเพื่อให้ทีมทำงานได้เต็มที่ที่สุด ในชีวิตจริงของ Scrum Master แต่ละวันเนี่ยนะครับบอกเลยว่าต้องเจอกับความไม่แน่นอนตลอดเวลา คือต้องเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิค การประสานงานกับแผนกอื่นที่ติดขัด หรือแม้กระทั่งช่วยสร้างบรรยากาศดีๆในทีม คือทำทุกอย่างเลยครับ เพื่อให้ทีมเดินหน้าไปได้แบบไม่มีสะดุด แต่ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่เป็น PM มาก่อน คือทักษะต่างๆ ที่เราสั่งสมมาเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยครับ กลับกันมันคือแต้มต่อชั้นดีเลยล่ะครับ คือ skill เดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอำนวยความสะดวกในการประชุม หรือที่เรียกว่า facilitation การวางแผนอย่างเป็นระบบ การบริหารความเสี่ยง หรือแม้แต่การจัดการความขัดแย้งในทีม ทั้งหมดนี้คือพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ที่จะทำให้เราเป็น Scrum Master ที่เก่งได้เลย โอเค พอเรามีพื้นฐานที่ดีจาก skill เก่าแล้ว สิ่งที่ต้องเติมเข้ามาก็คือทักษะใหม่ๆ ครับ โดยเฉพาะเลยนะ คือเรื่องการ coaching คือเราต้องเปลี่ยนจากการสั่งมาเป็นการโค้ชให้ทีมเก่งขึ้น แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องตัวชี้วัดแบบ Agile ด้วย เพื่อให้เราเห็นภาพความคืบหน้าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ดูว่างานเสร็จตามแผนไหม เอาล่ะครับ พอเราปรับ mindset แล้ว เสริมทักษะแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเปิดประตูให้เราได้ก็คือ ใบรับรองหรือ certification ครับ มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันให้นายจ้างเห็นว่า เฮ้ย คนนี้เข้าใจหลักการของ Scrum จริง ๆ นะ พร้อมทำงาน ทีนี้คำถามคือ แล้วจะเริ่มจากใบไหนดีล่ะ เพราะในตลาดเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับ แต่ละใบก็มีจุดเด่นต่างกันไป การเลือกให้ถูกกับเป้าหมายของเรานี่สำคัญมากๆเลย ถ้าดูจากตารางนี้นะครับสำหรับคนเริ่มต้นเลยเนี่ย ตัวที่ฮิตฮิตกันก็คือ ซี เอส เอ็ม กับ DSAM ครับสองตัวนี้ต้องไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็สอบได้ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงกว้างด้วย แต่ถ้าใครที่ทำงานสาย Agile มาบ้างแล้ว อยากจะอัพโปรไฟล์ให้ Advanced ขึ้นไปอีก PMI-ACP ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ จะช่วยให้เราโดดเด่นขึ้นไปอีกระดับเลย โอเค ตอนนี้เรามีความรู้แล้ว มีใบรับรองแล้ว ด่านต่อไปก็คือทำยังไงให้เรซูเม่ของเรามันว้าว จนคนอยากเรียกสัมภาษณ์ เราต้องเล่าเรื่องของเราให้เป็นครับ ลองดู สี่ สเต็ปนี้นะครับ จะช่วยให้เรซูเม่น่าสนใจขึ้นเยอะเลย หนึ่ง. คือเปิดด้วยสรุปที่แบบอ่านแล้วรู้เลยว่าเราอินกับงาน Scrum Master จริง ๆ สอง. เน้น skill ที่โอนย้ายมาจากงานเก่าได้ อย่างการเป็นผู้นำ การสื่อสาร สาม. อันนี้สำคัญมาก คือต้องเชื่อมโยงประสบการณ์กับผลลัพธ์ที่วัดผลได้ อย่าแค่บอกว่าทำอะไร แต่ให้บอกว่าทำแล้วเกิดผลดีอะไรขึ้น เช่น ช่วยให้ทีมส่งงานได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ และสุดท้ายอย่าลืมใส่ใบรับรองกับเครื่องมือ Agile ที่เราใช้เป็น แล้วก็อีก trick หนึ่งที่สำคัญมากจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ คือ พยายามให้เรซูเม่ของเราสั้นที่สุด หน้าเดียวได้นี่คือ perfect เลย แล้วก็เอาข้อมูลเด็ด ๆ ของเรา หมัด hook ของเราเนี่ยไปไว้ที่ส่วนบนสุดของหน้าเลยครับ เพราะคนอ่านจะใช้เวลาดูแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น เอาละครับ พอเรซูเม่พร้อมแล้ว เรามาส่องตลาดงานกันบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่า Scrum Master เนี่ยต้องทำงานในบริษัท ไอ ที อย่างเดียวหรือเปล่า ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เลยครับ โลกของ Scrum มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะมาก ใช่ครับ นี่คือความเข้าใจผิดยอดฮิตเลยก็ว่าได้ที่ว่า Scrum เนี่ยมีไว้สำหรับทำซอฟต์แวร์เท่านั้น ซึ่งไม่จริงเลยแม้แต่น้อยครับ คือหลักการของ Agile เนี่ยมันเอาไปปรับใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาดที่อยากออกแคมเปญใหม่ให้ทันคู่แข่ง อุตสาหกรรมรถยนต์ การก่อสร้างที่ต้องปรับแผนตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งวงการการเงิน การผลิต ไปจนถึงการศึกษา หรือแม้แต่ในกองทัพก็ยังใช้เลยครับ คือมันไปได้ทุกที่จริง ๆ และนี่แหละครับ คือโอกาสทองของ Scrum Master ที่เก่งๆ เลย เพราะความสามารถในการเอา Framework Scrum ไปปรับใช้ ไปดัดแปลงให้เข้ากับงานของแต่ละอุตสาหกรรมที่ไม่เหมือนกันเนี่ย มันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีค่ามากๆ เป็นสินทรัพย์ขององค์กรเลยทีเดียวครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การเดินทางจาก Project Manager ไปเป็น Scrum Master เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อตำแหน่ง แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทครั้งใหญ่ ไปสู่การเป็นผู้นำที่คอยหนุนหลัง และดึงศักยภาพของทีมออกมาให้ได้มากที่สุด คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ เราพร้อมที่จะก้าวออกจาก Comfort Zone พร้อมที่จะรับมือกับความไม่แน่นอน เพื่อช่วยให้ทีมของเราประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง